มีคนมาตกทุกวันทุกคน ทุกวันเลยทุกคน หมดเลยทุกคน
Sorry ass DJ.
Yo, what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดเซียนตกปลา ฟิชชิ่งตีเบ็ด สำหรับคลิปนี้ทุกคน บังเอียดก็จะมาทดสอบเหยื่อตัวใหม่กันแล้ว ช่วงนี้ช่องบังเอียดก็ทดสอบแต่เหยื่อทุกคน หน้าปกก็จะเห็นแต่รูปเหยื่อธรรมดาเนาะ ช่องมันดัง สปอนเซอร์ก็เลยเข้าเยอะนะ ฉะนั้นคลิปนี้ต้องทดสอบเหยื่อตัวใหม่แล้ว เหยื่อตัวใหม่ก็มาหมายนี้ทุกคน คอกชะโดนะครับ ในเขื่อนใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้บังเอียดคิดว่าเหยื่อนี้น่าจะมาตีชะโดได้ แต่ว่าบังเอียดก็ไม่รู้ว่ามันเหยื่อใช้ตีอะไร ไม่รู้น้ำเค็มหรือว่าน้ำดอน เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูเหยื่อ ก่อนที่ไปดูอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียด และอย่าลืมกดซับสไครบ์ที่ช่องบังเอียด และไม่ต้องสงสัยว่าทำไมบังเอียดแว่นเยอะ เพราะว่าแว่นอันอื่นพัง นี่ซื้ออันใหม่แล้ว แต่ว่าอันนู้นไม่ได้พังนะ เพราะอันนู้นมันสวย บังเอียดเก็บไว้ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ บังเอียดจะเหยียบทิ้งนี่แหละ เพราะอันนี้มันไม่เข้าหน้าเข้าตาทุกคน มันก็เลยไม่ผ่าน ไม่สวย บังเอียดก็เลยทำลายทิ้งนะ คือคนรวยครับน้องๆ ไม่รู้ทำพรือนะครับ หยอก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  อันนี้บังเอียดขิงเล่นนะครับทุกคน โอเค มาพร้อมกันแล้วกดไลค์และตามรับชมเราเลยมา ทุกคน นี่ไง เหยื่อที่จะใช้ในวันนี้ บังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นเหยื่อของอะไรนะครับ ใช้น้ำเค็มหรือว่าน้ำดอนนะครับ ใครรู้ก็กดคอมเมนต์มาหน่อยนะ อันนี้บังเอียดไม่รู้จริงๆ นะ แต่บังเอียดลองมาตีชะโดในเขื่อนนี้ดูนะครับ ในอ่างเก็บน้ำนี้ดูว่าจะโดนไหมนะ ถ้าโดนก็มีเฮนะ ถ้าไม่มีเฮก็ไม่โดนนะครับ สวย มาพร้อมกันแล้วกดไลค์มาตามรับชมแล้วทุกคนมา แต่บังเอียดคิดว่าบังเอียดน่าจะมีปัญหาเล็กน้อยเลยทุกคน แต่ว่าก็ไม่น้อยเท่าไหร่แหละ แค่ได้แหละ ลมมันมาหาบังเอียด แล้วบังเอียดก็มายืนฝั่งนี้ แต่ถ้าบังเอียดไปยืนฝั่งนู้น บังเอียดจะตีง่ายกว่า เดี๋ยวลองตีฝั่งนี้ก่อน ถ้าตีฝั่งนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ไปตีฝั่งนู้นทุกคน เนี่ย เหยื่อที่บังเอียดจะใช้ในวันนี้ ก็จะเป็นเหยื่อตัวนี้ทุกคน ไม่รู้เขาใช้ตกปลาน้ำเค็มหรือว่าน้ำดอน บังเอียดก็ไม่แน่ใจนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาให้บังเอียดด้วยนะครับ แต่ว่าบังเอียดมันมีอะไรด้วย โอ้ มีลูกปรายด้วยข้างในทุกคน น่าจะตีชะโดแน่เลยนะบังเอียดว่านะ อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าเหยื่อป๊อก ป๊อกที่ตีชะโด จิบใช่ไหมทุกคน น่าจะนะ เพราะว่าเวลาดึงแล้วมันจะมุดลงล่างใช่ไหม ถ้าไม่ดึงมันจะลอย แต่ว่าข้างในนี้มันมี นู่น ฟังเสียงทุกคน ข้างในมันมีลูกปืนด้วยนะ ใช่ สวย พร้อมกันแล้วเราก็ skipping ไปเลย skipping ไปเลยนะ skipping อะไรบังเอียด เหยื่อนี้ก็ไม่ใช่ skipping บังเอียดไม่รู้ว่ามันจะตีไปไหมนะ เพราะว่าน้ำหนักมันไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็ลมมันแรงมากทุกคน ลมแรงมาก ไป ลองตีกันก่อนครั้งแรก บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม คอกชะโดก็จะขึ้นฝั่งนู้นนะทุกคน แต่ฝั่งนี้ไม่ขึ้นเนี่ยทุกคนเห็นไหม ว่ามันจะขึ้นปุด ขึ้นปุด ขึ้นปุดฝั่งนู้นนะ ตอนไหนบังเอียด ตรงไหน ลองดูก่อน โอ้โห ไปเว้ยทุกคน อ๋อ ถ้าเราลากมันก็จะมุดลงใช่ไหม ใช่ เออ อ๋อ ถ้าเราไม่ลากมันก็จะลอย เราต้องกรอเร็วๆ มันก็จะลงน้ำลึก อ๋อ ใช้ได้ ฟิตขึ้นมาเลยทุกคน เดี๋ยวมันจะกางขึ้นปลายไม้ บังเอียดคิดแล้วว่าเราต้องไปตีฝั่งนู้น เพราะฝั่งนี้มันทวนนู้นทุกคน ฝั่งนี้มันทวนลม มันตียาก เราจะไปตีฝั่งนู้น เราจะได้ระยะทางที่ไกลกว่า แต่ว่าอีกทีก่อนนะ เผื่อว่าฝั่งนี้จะมีตัวกัด แต่ว่าไปทำระยะไกลใช้ได้นะทุกคน ต้องกรอเร็วๆ ใช่ไหม มันจะได้ดำน้ำลึก ไม่รู้เหมือนกัน บังเอียดก็ไม่เคยตีเหยื่อนี้ ถ้ามีตัวก็น่าจะกัด แล้วก็ดีดขึ้นมา แต่ว่าอันตรายนะทุกคน เพราะว่าเบ็ดมันคมมาก ดูทุกคน มันติดเลยนี่ ติดหมดทุกอย่างนี่ เห็นไหม สมมติว่าติดอยู่กลางน้ำนี่คือจบเลยทุกคนดู โอเค ไป เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันฝั่งนู้น ขึ้นรถไปเจอกันฝั่งนู้นเลย ไปไปไป พาน้องๆ ขี่รถสักทีแล้ว ไม่ได้พาขี่รถนานเลย วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราเตรียมชะมาด้วย เผื่อเราเจออะไรที่ตักได้เราก็ตักให้หมดทุกคน ใช้ตักชะโดเวลาได้ปลา ชะ ของคนอื่นจะเป็นสวิงนะ ของบังเอียดจะเป็นชะ เพราะบังเอียดหล่อมากสวย เป็นไงทุกคน ขี่รถกับบังเอียดวันหนึ่ง น่าจะได้ผล มา เดี๋ยวเราเข้าไปดู เราจอดรถไว้ตรงนี้แหละ โอเค โอเค สวยมา เนี่ย นี่อ่างเก็บน้ำนะครับ โอ้โห มันวินแล้วนะ ถึงมันไม่ใช่ทวิน แต่มันก็วินนะทุกคน ฝั่งนี้น่าจะตีได้ดีกว่าฝั่งนู้น บังเอียดคิดว่านะ เนี่ยเขาเตรียมที่ไว้ให้แล้วทุกคน เหลี่ยมนี้เขาตกปลาหน้าดินกันเยอะ ติดอะไรไม่รู้ FC โอเค สายหน้าก็ไม่ใส่บังเอียด จำไม่ได้ เวลาได้ตัวใหญ่ ขาดทุกรอบทุกคน เพราะไม่ได้ใส่สายหน้า ไปทุกคน ตรงนี้ทำระยะได้ดีกว่าเห็นไหมทุกคน ตีก็ได้ โอ้ หมดสายแล้วทุกคน มาดูกันว่ามันจะกัดไหมนะ ถ้าปลาตัวใหญ่กัดนี่คือแบบบังเอียดฮัดทันไหมไม่รู้นะ ไม่เคยตีเหยื่อนี้ด้วยทุกคน เขาต้องชูคันลงหรือว่าชูคันขึ้นมา เหยื่อนี้ใครรู้คอมเมนต์มาให้บังเอียดหน่อย นู่นมันวิ่งมาข้างล่างนู่นทุกคน นู่น นู่นวิ่งเห็นชัดไหม แอคชั่น เราต้องกอเร็วหรือว่ากอช้านะ ไม่รู้เหมือนกันนะ FC ดูทุกคน ดู หมดสปูลทุกคน 50 เมตร หมดสปูล มาทุกคน ถ้ามีตัวมันก็กัดแหละ แต่ถ้าไม่กัดนั้นแปลว่าไม่มีตัว หรือว่าเหยื่อไม่ดีไม่รู้นะ ก็รีวิวกันต่อไปนะ ไม่รู้ของค่ายไหนนะ ไปหาซื้อกันเอาเองนะน้องๆ เขาต้องกรอช้าหรือว่ากรอไวเป็นไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันวิ่งกลางน้ำนะทุกคน ดู สีสวยนะแต่ว่านะ ทุกคนดูนะ ดู รอบบังเอียดนะ หมด spool ไหม หมด spool ทุกครั้งทุกคน ทำระยะดีมาก โอ้ อย่างเท่อะ นี่บังเอียดต้องทำ slow life ลง ต้องตกหลาวอะไรแบบนี้ แล้วปลาจะกัดไหมอะวันนี้ หรือว่าสายสั้นเกินทุกคน ต้องเพิ่มสายใหม่แล้วบังเอียด มันขาดทุกรอบไงทุกคน พอขาดจาก 100 เมตร ตอนนี้เหลือ 50-60 เมตรแล้วทุกคน ไม่ไกลแล้ว แต่ยังไม่มีโดนเลยนะ ต้องลากช้าๆ ใช่ไหม อันนี้บังเอียดก็ลากเร็วเกินทุกคน action ดีนะ เหยื่อวิ่งดีนะ กลางน้ำนะทุกคนดู เดี๋ยวเราตีไปฝั่งนู้นดู ปั๊บ ทุกคนดู หมด หมดเลยนะ ปั๊บ มันก็จะมุดลงน้ำ มันก็จะมุดลงน้ำ ถ้ามีตัวกัดนี่แบบ บังเอียดต้องตกใจแน่เลยทุกคน เพราะไม่เคยตีเหยื่อนี้เลยนะ ดูนะ เวลาลากมันจะมุดลงน้ำ ใช้ตีคอกชะโดแน่นอน บังเอียดว่า เพราะว่ามันมีเสียงไอ้นู้นด้วยทุกคน ลูกปืน มันมีลูกปืนด้วย แต่ว่าในบ่อนี้มันน่าจะมีคนมาตกหมดแล้วนี่บังเอียดว่า มีคนมาตกทุกวันทุกคน ทุกวันเลยทุกคน หมดเลยทุกคน บังเอียดมาช้าเกินไปแล้ว เหลือแต่ปลานิลแล้วสงสัย บังเอียดเจอของดีแล้วทุกคน แต่ตัวไม่ใหญ่นะ ถ้ามันกัดนี่บังเอียดฮัดสวนเลยนะ นู่นทุกคน action เหยื่อมาดี แต่ไม่เห็นชะโดจิบเลยนะวันนี้ ปกติมันจิบนะทุกคน จิบน้ำชาหัวเช้าๆ โอ้ ตอนนี้บังเอียดมาผิดเวลาทุกคน ตอนนี้มันเวลา 4 โมงเย็นแล้ว มันก็เลยไม่จิบน้ำชาแล้วทุกคน นี่ทุกคน หมด spool นู่นระยะที่ทำไปก็ 50 เมตร ขี้โม้บังเอียด 50 เมตรตรงไหน 20 เมตรได้ไหมไม่รู้ ไม่โดนนะทุกคน เราต้องตีไปให้ไกล เราต้องอ่านเกมให้ขาดว่า ปลามันจะอยู่ตรงไหนใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เรามาทดสอบ action ไง แต่ว่า action เหยื่อดีนะ บังเอียดชอบ ทุกคนดู ดูนะ วิ่งนะ แล้วก็สีมาชัดแจ๋วเลยนะ โอ้ ทุกคน เนี่ย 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 ทุกคน บังเอียดเจอลูกคอก ลูกคอก เฮ้ย ลูกคอกทำไมมีอยู่สี่ตัว เอ้า ลูกคอกขึ้นอยู่สี่ตัว เราลากดูเผื่อว่าจะเจอแม่มัน หมด spool ลากดู ลากดู เผื่อจะเจอแม่มัน เห็นลูกคอกมาวิ่งอยู่สี่ตัว ชะโดกินหมดแล้วไง ต้องลากริมๆ หรือเปล่าวะเหยื่อนี้ หรือว่ากลางวัง โอเค ไม่เป็นไร เราทุบสัก 3,000 ไม้นะครับ ถ้าไม่กัดเราก็กลับบ้าน แต่ว่าแอคชั่นดีมากนะ ไหนลองตีเข้าไปข้างใต้ดู ปั๊บ สวย อันนี้ไม่หมดนะทุกคน เพราะบังเอียดหลุบกิ่งไม้นะเมื่อกี้ ตอนตีอะ จังหวะตีเราเอี่ยวเอี่ยว อย่าให้มันติดต้นไม้ ลากมาทุกคน ลากมา ถ้าผ่านหน้าช่อนนี้ช่อนจะกัดไหมวะ เหยื่อนี้ เงียบกริบ เงียบกริบ เหยื่อแอคชั่นดี แต่ว่าปลา โอ้ย แมงบี้มาจับเฉย หมดสปูล โอเค เฮ้ย ทุกคน ไอ้เลย อ๋อ มันลื่นเกินใช่ไหม เราต้องดึงสวนไว้ทุกคน นี่ทุกคน ลากมา ปั๊บ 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 เราต้องให้สายไหมทุกคน เวลาปลากัดเหยื่อตัวนี้ ไม่แน่ใจนะ หรือว่าฮัดสวนเลย แต่ยังไม่ตอดเลยนะ ไม่รู้จะได้ฮัดสวนไหมนะ นู่น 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 เหยื่อแอคชั่นมาทุกคน ดูหลุกหลิก หลุกหลิก หลุกหลิก โอเค สรุปว่าเหยื่อแอคชั่นดี แต่ว่าปลาไม่กิน ไปอีกทีหนึ่ง หมดสปูล สวย โอเค ลากออกมาเลย อย่าลีลา เดี๋ยวหมดเวลาทุกคน บังเอียดต้องไปซ้อมตะกร้อหลาวนะ แข่งตะกร้อ 19 นี้เจอกันทุกคน รอชมได้เลย สปอนเซอร์เข้าเยอะแน่ บอกเลย ถึงโค้กไม่เข้า สปอนเซอร์ต้องเข้า เพราะบังเอียดเรามากสวย แอคชั่นมาทุกคน ดู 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 วิ่งโต๊ะ โต๊ะ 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 มา อ๋อ โอ้ เอา เอา สวยทุกคน โอเค เป็นไงบ้าง กับเหยื่อตัวใหม่ของบังเอียดวันนี้ นี่ทุกคน ถือว่าใช้การได้ใช่ไหม โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บังเอียดด้วย แล้วใครมีเหยื่อที่จะให้บังเอียดมารีวิวก็ส่งมาได้นะครับ บังเอียดชอบมาก เพราะบังเอียดก็ไม่มีตังค์ซื้อเหยื่อแล้ว เมื่อกี้ตอนเปิดคลิปบอกว่ารวย ตอนนี้บอกว่าไม่มีตังค์ซื้อ สวย ฉะนั้น แป๊บหนึ่ง ฉะนั้นสรุปก็ว่าบังเอียดขี้โม้เหมือนเดิม ไม่ได้ปลา โอเค แต่ว่าเรามาทดสอบแอคชั่นเหยื่อ ถือว่าผ่าน บังเอียดให้ 9 เต็ม 10 เพราะบังเอียดเรามากสวย ถ้าได้ปลาเนี่ยบังเอียดให้ 10 เลยนะ ฉะนั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ